สวัสดีฮะ ก็ สวัสดีครับพวกคุณจีกับไอ้นี่อีกแล้วเนาะกับมิสเทนเกอร์แล้วกัน วันนี้อาจจะรู้สึกแปลกๆนะว่าไม่มีไอกี้ประจำสัปดาห์หรือเปล่าใช่ไหม ก็ไม่มีจริงๆเลย <laughs> ต้องบอกว่าวันนี้ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้ไม่มีไอกี้ประจำสัปดาห์จริงๆเลยแหละไอตอนแรกก็วางแผนว่าเอ๊ะจะมา stream ธีมเก่าถึง interface ใหม่ใน ไอกีดไหมเนาะก็ เอากับข้ามไปเลยแล้วกันเนาะ พอหลังจากที่เราไปดูอัปเดตรอบนี้แล้วมันไม่มีอะไรเลยนอกจากแบบว่าปรับ interface ใหม่อ่ะโอเคก็เลยแบบว่างดละกันเนาะเจอกันอีกทีสัปดาห์หน้าเนาะสำหรับไอกีประจำสัปดาห์เนาะ วันนี้ก็เลยเต็มที่กับมิสเทนเกอร์อะนะ พอสัปดาห์นี้เรามาเต็มที่กับมิสเทน สัปดาห์นี้มาเต็มที่กับมิสเทนเกอร์สัปดาห์หน้าเราก็ต้องมาเต็มที่กับเกนชิน มีในเรื่องใหม่มาอีกเนาะ patch 4.1 อ่ะ ประมาณนั้นละกันเนาะก็โอเค แล้วนอกจากเนื้อ 4.1 แล้วก็ยังมีอีกไปเจอ spoil แรง ในเพจลูกคนโตเว้ยไม่ใช่ลูกคนโตต้องบอกว่าลูกคนรวยอีกแหละ มันเป็น spoil แบบว่าแรงมากเลยเนาะแต่ก็ไม่รู้ว่าใช่ของจริงหรือเปล่าเนาะก็ได้แต่บอกว่า โปรดใช้จักรยานในการรับชมแล้วกันเนาะ ไปเจอ spoil แรงมาแต่ก็ไม่บอกแล้วกันเนาะเป็นอะไรโอเค แต่อยากรู้ว่ามันจะเป็นงั้นจริงไหมก็ต้องรอในเรื่อง 4.2 แหละ เพิ่งจะถึง 4.1 เอง 4.1 เองโอเค ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ผ่านโทษนะ โอ้ ก็ EP มันตันแล้วเราก็ยังฝืนฟาร์มอยู่อีกเนาะให้ตายสิ โอ้แล้วก็อุปกรณ์รู้สึกว่าอุปกรณ์สายหมัดนี่คุณจีพร้อมใช้งานเลยเหรอมั้ง เพราะว่าช่วงนี้คุณจีก็ฟาร์มอาวุธสุด hardcore อยู่เหมือนเดิมเนาะ วันนี้หลักๆก็จะมีตู้ใหม่เนาะโอ้โหยิ้มแต่ว่ารูปนี้น่ารักมาก ไม่หรอกไอ้ที่คุณจีตั้งปก stream มันมีตัวละครที่แบบว่าดู cute แบบ funny แค่ตัวเดียวนะสองตัวที่เหลือนี่คือแบบว่าธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรเนาะ ไอ้คนนึงนี่แอคแซบมากเลย ตัวนี้อัปเดตนี่เนาะ main quest อัปเดต ร้านค้าในเรื่องหลักเนาะอะไรประมาณนี้ตัวนี้มันเป็นแพ็กเกจครบรอบ3 ปีชุดหนึ่งเนาะ และอันนี้ก็จะเป็น อ๋อด่านสำรวจใหม่โอเค ด่านสำรวจใหม่ซึ่งสำรวจแล้วก็จะได้ XP เยอะขึ้นเนาะ ตัวนี้ก็เป็นบอก roadmap แล้วมีอัปเดตอะไรมากหลักๆอ่ะ <coughs> <coughs> ประมาณนี้แล้วกันเนาะ หลักๆก็อัปเดต main quest เนาะเห็นเขาว่าจะมีร้านค้าสลับไอ้นี่เนาะ ร้านค้าสลับ ในเรื่องหลักอะร้านค้า main quest เลยแหละ ซึ่งก็ไม่รู้นะว่าของต้อง drop ยังไงเนาะเดี๋ยวพามาดูเลยแล้วกันนะ ที่ว่าพาทัวร์ก็ค่อยได้เนาะเพราะหลักๆเมื่อกี้ก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องนี้อยู่แล้วแหละ
どないです？
อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าในเรื่องหลักเนาะก็จะเป็นแบบของอิปาทะ ของนี่เนาะอาวุธ อาวุธ พวกอาวุธเซตต่างๆมากมายเนาะ อาวุธชุดเกราะ และอุปกรณ์ป้องกันอ่ะ มีเศษครบ100ก็สามารถมาแลกได้เนาะของแต่ละชิ้นแลกได้ตามใจชอบเลย เดี๋ยวจะว่าไปตอนนี้คุณจีไม่มีแต้มเนาะก็รอกันต่อไป ไอ้ที่น่าสนใจจริงๆเขาจะเป็นนี่แหละมั้งเป็นหิน EP ตอนหลังเวล50กับไอ้เนี่ยเพชร1,000 เม็ดเนาะโอ้มีเพชรที่แรกอีกแล้ว และนี่ก็เซตซากุระโอเค จะว่าไปเราก็สงสัยนะว่าไอ้คอนเทนต์เจฟิเล่นี่หายไปไหนอ๋อเขาคงเอาออกไปแล้วหรอมั้ง เอาออกแล้วเอาไปลงในส่วนนี้แทนเนาะสำหรับเซตซากุระก็ เช็ดเป็นเซตที่พอโอเคอยู่นะ เห็นตอนคนเปิดได้น้องลิงเขาแนะนำให้ใส่เซตซากุระนะเมื่อกี้ก็ใส่ไปเขาดิ โอเคประมาณนั้นแล้วกันตัวนี้ไม่น่ามีอะไรก็ไม่น่ามีอะไร ส่วนร้านค้าก็ ร้านค้าเอาไม่น่ามีอะไร เนาะ ส่วนอีเวนต์ก็อ๋อนี่คุณจีลืมอธิบายอย่างหนึ่งเนาะอีเวนต์รอบนี้คือแบบไม่ได้กูดมากเลยนะก็คือเราสามารถเลือก เมื่อเราเปิดอาวุธมาเราสามารถเลือกเซตได้เลยว่าเราจะใส่อะไรอ่ะ ก็ถูกใจมากเลยอ่ะแบบว่าอาวุธใหม่เราสามารถเลือก option ได้เลยว่าจะเอาอะไรเอ๊ะเมื่อกี้คุณจีเลือกลมไปว่าวะ เลือกลมไปแหละถ้าเลือกผิดนี่คือชิบหายเลยเนี่ย ส่วนคาซึมะนี่เลือกยากแค่เพราะว่านางทำ damage ไฟกับ damage มืดอ่ะ แต่เห็นเขาบอกว่าแนะนำเอามืดไปเลยแล้วกันเนาะ ว่าไปงั้น จริงพรี่อารมณ์นอนนี่คุณจีแบบคือแบบจริงพรี่พี่ยังไงพี่ว่ายังไงก็ว่าผมก็ว่าอย่างนั้นอ่ะ
最適な。
ก็คือแบบว่าคนในกลุ่มเขาแนะนำมานะว่าต้องประมาณนี้นะ ต้องบอกว่าในกลุ่มที่ว่านี่เป็นกลุ่มใหม่นะเพราะว่ากลุ่มเก่านี่แอดมินหายนะ ว่าไปงั้นอีกว่าไปงั้นอีกแหละ ต้องบอกว่าตอนนี้คุณจีหนีไปอยู่กลุ่มใหม่แล้วเนาะสำหรับกลุ่มมิสเซนเกอร์ใครสนใจก็ไปลอง search หากันดูได้เนาะ อ๋อโอเคปืนคุณจีเลือกลงมาถูกแล้ว เดี๋ยวเข้าไปอัพหลังไมค์แล้วกันเนาะสำหรับปืนเนี่ย โอเค เรามาลุยอีเวนต์กันดีกว่าเอ้ยไม่ใช่เรามาแนะนำตัวละครใหม่รอบนี้กันดีกว่าเนาะ ก็อย่างที่บอกไปตัวนี้ก็ มันจะคิวโอ้โห แม่งเอ้ย เจอเห็นกลีบในนิเกะแล้วกูยังมาเจอกลีบในมิสเทนเกอร์อีกเลย โอเคเนาะก็ อ่ะแนะนำก่อนเลยแล้วกันเนาะ อย่างที่คุณจีบอกไปตู้นี้อ่ะมันมีตัวละครที่แบบว่า cute and funny แค่ตัวหนึ่งนะ ก็คงเป็นน้องเทเชตนั่นแหละ เทเชตเนาะจ้ามาเทเซตมันก็แปลกๆเนาะ คือเทเชตเป็นรถไฟที่อิงเป็นรถไฟในรัสเซียนะเทเชตเนาะ โอเค ability แรกจะเป็นการในนี้เนาะ buff damage ชนะทางหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนจะ buff ให้ formation 1แหละ 100% 100% เนาะ กัน damage หรืออะไรเนี่ยไม่แน่ใจ ส่วนอันนี้เมื่อมี HP ต่ำกว่า 50% จะได้รับการฮิวเยอะขึ้นเนาะต้องเรียกว่าโบนัสรักษาสูงขึ้น ส่วนนี้หลังจบ turn ถ้ามี HP ต่ำกว่า 50% จะฟื้นฟู HP แล้วก็เพิ่มแต้ม CP อีกหนึ่งเนาะ ก็สามารถใช้ ulti ได้เรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ แต่อย่างที่บอกไป ulti ใช้ตอนค่า CP 0 3นี่ดีกว่านั่นแหละ เนาะ skill หนึ่งเป็นการฟันแบบ จันเซียวเนาะทำ damage ข้างหน้านะโอเคแต่ว่าไปคุณจีก็ไม่ค่อยได้พูดถึงส่วนนี้ด้วยเนาะ เพราะว่าตั้งแต่คุณจีแนะนำตัวละครมานี่มีตัวละครที่ว่าทำ damage เดียวปกติไม่ก็หมู่นะ ส่วนตัวนี้ก็ทำ damage แบบ random นะ เป็น damage ฟันธาตุน้ำกายภาพเนาะ เงื่อนไขในการลิงก์หลักๆก็จะเป็น ตัวละคร skill ประเภทฟันไม่ก็ skill ประเภทคู่สองตัวขึ้นไปเนาะถ้าทำเงื่อนไขลิงก์ในการสำเร็จก็ อยู่ตัวเองบอกว่าไม่แน่ใจ เนาะ แต่ก็ประมาณนี้กัน ส่วน skill สามจะเป็นการฟัน damage เดี่ยวธาตุน้ำกายภาพเนาะ เงื่อนไขการลิงก์หลักๆก็เหมือนบนแหละ skill ฟันไม่ก็ skill แบบประเภทคู่เลยแหละสองตัวขึ้นไป แล้วก็ไม่ได้ fix ด้วยนะว่าต้องเป็น skill เนี่ยเป็น skill แบบว่า อะไรนะเดี่ยวหรือหมู่ก็ได้อ่ะไม่ fix นะแสดงว่าเอาไปอยู่ในทีมแล้วสำหรับน้องเทเชส เงื่อนไขในการเมื่อทำเงื่อนไขลิงก์เสร็จก็จะได้รับ buff protection 20% หรือเปล่านะถ้าอ่านไม่ผิด buff protection ก็คือน่าจะเป็นการกันการ์ดหรืออะไรนี่แหละ ประมาณนั้นนะโอเค ส่วน ulti ของตัวละครนี้จะเป็นการทำ damage ฟันหมู่เนาะถ้ามีค่า CP 0 ถึง 4 ขึ้นไปเนาะ1 turn อ๋ออันนี้การ์ดของจริงโอเค เป็นการนี้เนาะโอเค เป็นการทำ เป็นการ buff อมตะ turn หนึ่งอ่ะเป็นโล่อมตะเนาะ turn หนึ่ง ประมาณนี้แล้วกัน เห็นสำหรับ น้องเทชินี่เห็นหน้าแล้วแบบว้า คันนะ Cute and Funny เลยเออตัวละครนี้โอเค ส่วนตัวละครต่อไปก็เป็นปักกิ่งรอบนี้นางมาเป็นสายสเตอร์เนาะ เมื่อเข้า turn debuff speed แล้วก็โชว์ของศัตรู2 turn เนาะ ส่วน debuff ที่2ก็จะเป็นการ debuff ลดป้องกันกายภาพของศัตรู2 turn โอเค ส่วนability 3เมื่อเข้า wave ที่3เนาะจะเป็นการ buff Element Burst หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ3 turn โอเค buff กายภาพ 30% เนี่ยหลักๆ buff Element Burst เกี่ยวกับกายภาพเนาะ skill หนึ่งไม่มีอะไรมากเนาะจะเป็นการทำโจมตีเดี่ยว แล้วก็ทำ damage แต่ว่า ไม่ใช่ทำ damage ถูกแล้วแต่ว่าทำ debuff พิษนิดหน่อยเนาะ ส่วน skill 2จะเป็นการทำ damage เดี่ยวไฟกายภาพเนาะเป็นประเภททุบเนาะ แล้วก็ทำ debuff อีกแหละ เดี๋ยว debuff อะไรนะขอ translate หน่อย บางทีเราจะมาไกด์อะไรต้อง อันนี้นิดหนึ่งนะ อันนี้ไม่ขอรั่วแล้วกันนะอาจริงจังนิดนึง ดีนะ เดี๋ยวไม่ใช่อันนี้ อ๋อโอเคถ้าแปลไม่ผิดเป็นทำ debuff หลับเนาะ ทำ debuff หลับ3 turn เงื่อนไขในการรีดหลักๆก็เป็นตัวละครสายทุบ กายภาพ skill ตัวละครสายทุบกายภาพ2ตัวขึ้นไปถ้าทำเงื่อนไข สำเร็จก็จะเป็นการ debuff status 10% โอ้น่าสนใจ debuff status 10% เลยนะ เป็น debuff status ตูทุกตัว 10% เนาะ แล้วก็ที่2นี่เหมือนกันนะแต่ว่าเป็นปรับโฉมใหม่จากข้างบนเนาะก็เงื่อนไขเหมือนกันเลยแต่ว่าจะเป็น debuff เป็น 40% เนาะซึ่งน่าจะ chain จาก skill ที่3นี่แหละ skill 3ก็จะเป็นทำ damage เดียวธาตุไฟเนาะโอเคเงื่อนไขในการลิงก์หลักๆก็จะเป็นตัวละครสายทุบกายภาพ2ตัวขึ้นไป เมื่อทำเงื่อนไขลิงก์เสร็จก็จะเป็นการ chain skill จากเป็นไอ้นี่เนาะ skill นี้เป็น skill นี้เนาะ เป็นการเปลี่ยน skill แหละก็คือ วิธีใช้หลักๆก็จะเป็นในนี่เนาะใช้ skill แรกแล้วก็ spam skill 2รัวๆเนาะประมาณนั้นแล้วกัน ส่วน ulti ของนางก็จะเป็นการ อันนี้เนาะเป็นการ ทำ damage หมู่เพชรทูบถ้ามีค่า CG สูงจาก2ขึ้นไป ลดการป้องกันสายทุบ ระดับกลางโอเค ประมาณนี้เลย ต่อไปก็จะเป็นตัวละครที่แบบว่าโอ้ ลูกีนั่นสิ ไม่อยากให้โฟกัสส่วนนั้นเลยฮะ คือแบบว่า คุณอาจจะจำได้ว่าสองสามวันที่ผ่านมานี่เราเจอกลีบใน นิกกี้มาแล้วนะรอบนี้เรามาเจอกลีบในมิสเทนอีกเลย <laughs> ประมาณนั้นแหละ ก็ช่วงนี้ก็แบบว่าตัวละครใหม่นี่นิกเกตหรือนิกกี้นี่ก็ไอ้นี่เนาะไอตอนยืนเนาะมันก็ไม่ได้หรอกไอตอนนั่งนี่คือแบบว่า จะเห็นแล้วเนี่ย ก็แบบว่าสมัยนี้เขาไม่ได้เซ็นเซอร์เหมือนแต่ก่อนหรือไงคือแบบว่ายังไงล่ะ ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่คือตัวละครแบบว่าหุบไม่ให้เห็นเลยนะมาสมัยนี้แบบว่าแหกชัดเจนอะ <laughs> อะไรจะขนาดนั้นเนี่ย ก็ประมาณนั้นแล้วกันโอเค ability แรกจะเป็นการนี่เนาะ ฟื้นฟูค่า ulti 2เนาะ เมื่อเข้า turn ฟื้นฟูค่า ulti 2โอเคเป็นสาย Trickster เหมือนกันนะ โอ้มีแต่ defense กับ Trickster แหละรอบนี้ เป็น Trickster คู่เลยเหรอรอบนี้โอเค ส่วน skill 2จะเป็นการ buff damage ชนะทางเนาะ เป็นการ buff damage ชนะทางโอเคประมาณนั้นแหละ ไม่มีอะไรเนาะ skill 2เป็นการ buff damage ชนะทาง ability 3ก็จะเป็นการนี้เนาะเมื่อทำ debuff ใส่ศัตรูจะฟื้นค่า CP 1ให้กับทุกคน หลังจบ turn เนาะถ้ามีการทำ debuff ใช่ไหมน่าจะใช่นะ ส่วน skill 1จะเป็นการฟัน damage ทุบเอ้ยทำ damage ทุบประเภท damage หมู่เนาะไม่มีอะไรมาก ส่วน skill 2อันนี้คุณจีมั่นใจเพราะคุณจีจำฟอนต์ตัวนี้ได้เนาะก็เป็นทำ damage เดียวทุบธาตุน้ำเนาะแล้วก็ทำ debuff ลุ่มหลง2 turn โอเค เงื่อนไขในการลิงก์หลักๆก็จะเป็นตัวละคร skill ประเภททุบ ตัวละคร skill ประเภททุบแบบอะไรล่ะ skill ประเภทคู่สอง ตัวขึ้นไปถ้าทำเงื่อนไขลิงก์ในการสำเร็จก็นี่เนาะ เพิ่มโอกาส debuff ระดับกลาง2 turn ขออนุญาตไปหนึ่งนะเหมือนเป็นการทำ debuff เพิ่มก่อนแล้วก็เพิ่มโอกาส debuff เพิ่มอะไรอย่างนี้เนาะ translate หน่อย จะมาไกด์เขาทีต้อง translate นิดนึงนะ อ๋อทำ debuff สับสนโอเค ทำ debuff สับสนเพิ่มโอเค ส่วน skill 3เหมือนกันบนเลย ต้องบอกว่าเหมือนกันบนเลยเนาะก็เป็นการทำ damage เดียว ทำ damage เดียวธาตุน้ำประเภททุบเนาะ แล้วก็ทำ debuff ลุ่มหลงโอเค2 turn เงื่อนไขในการลิงก์ก็เหมือนบนเป๊ะๆก็คือ skill ทุบ skill ทุบประเภท skill คู่อย่างน้อย2ตัวขึ้นไปถ้าทำ debuff สำเร็จถ้าทำเงื่อนไขลิงก์สำเร็จ อันนี้งงนิดนึง Element Burst แรงขึ้นหรือเปล่าถ้ามี debuff ลุ่มหลงอ่ะน่าจะใช่ คิดว่าน่าจะนะ หรือว่าอันนี้คุณจีไม่แน่ใจว่ายังไงก็คือ ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นแรงขึ้นหรือว่าไม่ fix เมื่อกรณีศัตรูติดลุ่มหลงจะสามารถทำ Element Burst ได้เนาะอะไรประมาณนี้แหละ โอเค ส่วน ulti จะเป็นในนี่เนาะเป็น ไหนวะเป็นทำ damage เดี่ยวถ้ามีค่า CP สูง5ขึ้นไปโอกาสติดลุ่มหลง 100% เลย2 turn เป็นเจ้า เป็นตัวละครที่เน้นติดลุ่มหลงอะดูจากการแต่งตัวของงานคือแบบว่ากูจะเหลืองไหมเนี่ย แค่ท่อนล่างเห็นแล้วก็คือแบบว่าจะเหลืองไหมเนี่ยกูนี้ โอเค อย่างที่บอกไปเนาะ อย่างที่บอกไปตู้นี้ก็จะมีแจกตั๋ว10 ใบ3 วันอีกแล้วเนาะก็นับในรายการการตีส่วนนี้ด้วยเนาะ ก็ คำนวณดีๆแล้วก็เราสามารถใช้ถ้าเราจะเอาการันตีรอบนึงก็ 36,000 เนาะ กรณีสายฟรีนะแล้วลืมบอกไปว่าตู้นี้มันเป็นตู้ที่บอกว่าอย่างเงี้ยอ้าวเฮ้ย เดี๋ยว กำลังจะดูเอ้า ปิดปรับปรุงอับหน้าเลยบอเดี๋ยวนะ กำลังจะไปเช็คอย่างอื่นเพื่อเอ้าโดนปิดปรับปรุงอัดหน้าเลยเนี่ย เอียงบอขออนุญาตเช็ค Twitter หน่อยนะ จะ stream ไปไม่ถึงไหนเลยเอ้าปิดปรับปรุงอัดหน้าเฉยเลย เมเจ้า ปิดปรับปรุงจริงหรือเปล่า เราไปเช็คดับแอปประกาศหน่อยสิไม่ดีเรา refresh รอบนึงน่าจะรู้เรื่องนะว่าเกิดอะไรขึ้นอะ โอเคสวัสดีคุณชูก้าเลโอด้วยเนาะก็ขอบคุณสำหรับเสียงหัวเราะนะ <laughs> โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าวันนี้ เราเจอปิดปรับปรุงอัดหน้าเลยอ่ะเนี่ยแม่เจ้า เพิ่งแนะนำตัวละครเสร็จไปนี่สงสัยคงต้องมา stream ต่อในวันพรุ่งนี้นะมั้งเนี่ยถ้ามันปิดปรับปรุงเนี่ย ไม่รู้ปิดปรับปรุงจริงไหมเพราะว่าบางทีเกมมันก็ bug อย่างนี้แหละ อยู่ทีแม่งก็แบบว่ากดไปอ้าวปิดปรับปรุง ปิดปรับปรุงจริงเหรอวะเช็คดูหน่อยสิ ตอนนี้ทวิตเตอร์ของเกมไม่มีการอัปเดตอะไรนะเราต้องไปเช็คแฮชแท็กเกมหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น ยาวเลย refresh ใหม่อีกรอบแล้วกัน ของชาวบ้านเขายังเปิดปกตินะ แต่ว่าเมื่อกี้น่าจะเป็น bug เฉยๆแล้วไม่น่ามีอะไร โอเค อ้าวปิดปรับปรุงจริง เดี๋ยว <laughs> ไอเรานึกว่า bug ไอเรานึกว่า bug ไม่มีอะไรดูทรงแล้วปิดปรับปรุงจริงว่ะ แม่เจ้าแล้วกูจะทำอะไรอะทีนี้ โอ้ <laughs> ยังไม่ทันเปิดกาชาเลยไปซะแล้วเลย ทำไงทีนี้ ต้องไปหาเวลามา stream อีกพรุ่งนี้เหรอเนี่ยแล้วพรุ่งนี้นี่คือที่บ้านเขาจะอยู่กันไหมไม่ดิก็บอกว่าพรุ่งนี้นี่จะสะดวก stream ไหมล่ะเนี่ย stream ชดเชย เป็นชดเชย patch ของมั่ว สงสัยได้ชดเชยแล้วมั้งเนี่ยดูทรงแล้ว ดูดิปิดปรับปรุงอัดหน้าเลย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เดี๋ยวเพื่อความชัวร์คุณจีเช็คทวิตเตอร์เลยนะ เอาให้ชัวร์ โอเคปิดปรับปรุงจริงๆโอเคไปเช็คแฮชแท็กแล้วเขาบอกว่าปิดปรับปรุงจริงๆโอเค อ๋อมีคนเพิ่งเปิดกาชาหาคางูราโจด้วย โอเค เรียบร้อยแตกวันนี้ ยัง stream ไม่ถึงไหนเลยเกมแม่งปิดปรับปรุงซะเลยเนี่ย ทำอะไรต่อละทีนี้ เดี๋ยวเช็คดูหน่อยวันเช็คดูหน่อยแล้วกันนะวันนี้มีเกมอะไรอัปเดตบ้างอะเนี่ย 10K Paradox นี้ไม่น่าจะมีอะไรหรอมั้ง ไม่น่ามีหรอกช่วงนี้ก็เพิ่งอัปเดตตู้ใหม่มาเลยตู้บันนี่อ่ะไอเราก็ stream ไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะ เฮ้ย stream ไปตั้งแต่วันก่อนแล้วเนาะ ไม่น่ามีอะไร ทำไงล่ะทีนี้ คงต้องจบการ stream เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะดูทรงแหละ กูอ้าไข่พูดถึงทำไมก็ไม่รู้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอแวะไปไอกี้แล้วกันเนาะไหนๆเกมแม่งก็ปิดปรับปรุงแล้ว แม่ ทำไปได้ โอเค เดี๋ยวมาแนะนำอะไรสักอย่างในไอกี้หน่อยแล้วกันเนาะไหนๆเกมแม่งก็ปิดปรับปรุงแล้วไอ้ตายสิ กูทำเอาสักกูหายคันเลยเนี่ย ตอนแรกแบบว่ากำลังจะเกิดอาการแบบว่า cute and funny เลยใช่ไหมตอนนี้คือแม่งบอกว่า เหี้ยเนี่ย <laughs> กำลังจะเช็คดูเลยว่านอกจากตัวละครหน้าตู้แล้วมันจะมีเอเลนอัพตัวอื่นอีกไหมเนาะอย่างเช่นแบบว่าตัวละครที่มีโอกาสออกในตู้ limit รอบนี้ ก็เลยไม่ได้เช็คอะไรมากเนาะ ประมาณนั้นไป กลายเป็นว่าอีหยังวะเนี่ย <laughs> รอบนี้คือแบบโอ้โหอะไรวะ เรียกว่ายังแนะนำไม่ถึงไหนเลยเนี่ยไปซะแล้วเกม แล้วไปกี่โมงนี่ก็ไปบอกเลยนะ ไม่แหละ Twitter เขาอาจจะแจ้งช้าเนาะว่าไปงั้นนะ เกมนมแฟนตาซีละไม่มีอะไรมากนะก็มีโปรใหม่ไม่ limit อะ แต่คุณจีคงไม่มีแผนมา stream นี้หรอกมั้งเกมนมแฟนตาซีเนาะ เกม Legend ก็ได้มี คอนเทนต์ใหม่หรอ มีหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่น่ามีโอเค แบบ พูดถึง Legend นี่ก็ Guild War เพิ่งจบไปไม่ยังไม่ประกาศผลเลย ไม่เข้าใจจริงเลย แล้วก็ไม่เข้าใจด้วยทำไมมิสเกมเตอร์อยู่ๆก็ปิดอัดหน้าเราอะ <laughs> อันนี้จริงจังเลยเนี่ย ปวดหัววะ ตอนนี้ยังไม่มีประกาศเลยจาก Twitter หลักเนาะแต่ที่รู้คือตอนนี้พวกคนน่าจะรู้แล้วแหละว่าเกมไม่ปิดปรับปรุงหาย <laughs> โอเค เป็นการปิดปรับปรุงอัดหน้าตูในเวลาเดียวเลย ก็ เอาเป็นว่าอย่าขออนุญาตแวะไอกีแล้วกันเนาะว่าเหตุผลในที่คุณจีถึงไม่มานี่เนาะมาทำรายการคลิปจะสัปดาห์ใน สัปดาห์นี้เนาะก็เลยอ่ะ มา ประชาสัมพันธ์เลยแล้วกันว่าเป็นการประชาสัมพันธ์ไปในตัวเนาะมาแจ้งว่าวันนี้มีอัปเดตอะไรบ้าง interface ของ ไอกีนะ อันนี้ login คุณจีไม่ได้ login ก็อ่ะรับไป รับซับไป ครบรอบยอดดาวน์โหลด7 ล้านคนภายในเวลา10 ปีเนี่ยนะ เพราะว่าถ้าเป็นเกมอื่นเกมดังนี่เขาบอกว่ายอดพุ่งมากกว่านี้เนาะว่าไปงั้นแต่เราก็ต้องไล่ที่ข่าวชัดเจนว่าไอ้กีนี่เป็นเกมเฉพาะกลุ่มนะอาจจะดังบ้างในญี่ปุ่นนะอาจพูดถึงอาจจะพอมีคนรู้จักแต่ก็นั่นแหละ โอเค อาจจะเห็นได้ว่าสัปดาห์นี้ไม่มีอีเวนต์นะก็ เป็นสัปดาห์แห่งการแบบว่าว่างไม่มีแบบว่าไอ้นี่ด้วยนะไม่มีคูณ2เลยว่างเป็นสัปดาห์ที่แบบว่างของแท้เลยเนาะ แต่สิ่งที่อัปเดตมาก็จะเป็นส่วนนี้เนาะก็คือเรื่องใหม่ ไม่ใช่ดิเป็นการปรับ interface ใหม่แยกชัดเจนเลยนะว่าอะไรอะไรเป็นอะไรอย่างเช่นฟาร์มรายวัน โหมด content นี้เนาะ content rerun เก็บตกอะไรเงี้ย แล้วก็ content สัตว์เทพ content เทพมาแล้วก็ด่านฟาร์มอื่นๆอีกมากมายเนาะ ตกหาไม่ไหวแล้วเนี่ย จะสำรองให้ได้เลยสงสัย เดี๋ยวอะไรมันแปลกๆมาแล้วมั้งเนี่ยแล้วก็ content เรื่องเนาะแยกไปประมาณนี้เลย ถ้าเข้าไปก็จะประมาณนี้เนาะ ถ้าเข้าไปนี่คือมันไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่นะแค่บอกว่าแยกเป็นแบบว่าประเภทเป็นประเภทเนาะ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นหน้านี่เนาะเป็นคอนเทนต์ประวัติศาสตร์หรือนี่คอนเทนต์เก็บตกอะ คอนเทนต์ rerun เก็บตกอะสำหรับคนที่ยังไม่ทันเก็บตัวอะไรเนาะถ้าเป็นมือใหม่นี่คือแบบว่าเก็บกันมือแหกอะ ประมาณนั้นแหละ
ตรงนี้ที่ใช่สองสองสอง
ไปถึงนะไปถึง โอ้พรุ่งนี้ได้กิน พรุ่งนี้กินต้มจืดปากกากระป๋องแล้วเว้ย โอเค เมื่อกี้มีเสียงแทรกนิดนึงขออภัยด้วยกันเนาะ เอ๊ โหลดช้ามาเดินเลยเนี่ยไอ้หน้านี้ หน้านี้มันแอบโหลดช้าเหมือนเดิมเนาะไม่น่ามีอะไร เอ๊ะไม่ใช่ดิปกติตอนเข้าหน้า quest นะก็โหลดปกติแหละแต่ก็ไอ้นี่เนาะ มาตรงนี้คือช้าเฉย ดูซิว่าใช้เวลาโหลดกี่นาทีเนี่ย และที่เขาเรียกว่ามันเป็นส่วนนี้เนาะ โอเคมาแล้ว ก็คอนเทนต์หมดบริษัทก็คือเป็นคอนเทนต์นี้เนาะเก็บตก rerun ต่างๆนานาแหละซึ่งตอนนี้ก็ครบ9 ปีพอดีเนาะ ประมาณนั่นแหละหลักๆเราลงครบ 100% หมดแล้ว อยากไปลงอะไรก็เพิ่มเอาแล้วกันเนาะ ซึ่งส่วนเนี้ย เดี๋ยวไป อันนี้ยังไม่ทันทำอะไรเกมไม่ปิดปรับหน้าแม่เจ้า บางคนลั่นไป150 โลก็ได้มาแล้วใช่ไหม ไม่รู้สิ เดี๋ยวนะเกมมันก็บอกปิดปรับปรุงไม่ใช่เหรอโอ้งงใจ โอ้ โอเค มันเป็นอย่างนี้นี่เองมันเกิดอะไรขึ้นเหรอเดี๋ยว แต่ตอนนี้ interface ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับไอกีดมันก็ไม่มีอะไรมากนะ ในส่วนหน้านี้ก็ยังคงเหมือนเดิมเนาะหน้า อัพตัวละครอะไรนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมไม่มีอะไรมากเนาะ ตู้กาชาก็เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือมีตู้ใหม่มาอีกแหละเนาะ น้องนก นี้เนาะ ส่วนอันนี้ก็ จะเป็นร้านค้าเนาะไม่น่าจะมีอัปเดตอะไรก็ตัวละครก็ยังคงเดิมๆเลยก็เป็นตัวละครชุดลำลองเนาะ แต่ไปกี้สัปดาห์นี้มันไม่มีอะไรมากเนาะเขาอัปเดต interface ใหม่เฉยแหละ ประมาณนั้นแหละ ลืมบอกไปนอกจาก interface ใหม่ก็จะมีส่วนนี้อัปเดตเข้ามาด้วยเนาะสมมุติว่าเราจะไปฟาร์มด่านรายวันใช่ไหม เจอความเจริญใหม่อย่างนึงแหละ <laughs> มีความเจริญเพิ่มมานิดนึง วันนี้เป็นสัปดาห์แห่งการฟาร์มเลยฟาร์มของนี่เนาะของขวัญตัวละครอะ เข้าไปตรงนี้กดตรงนี้ไปเราสามารถกดฟาร์มทีเดียวคูณ3ได้เลยโดยไม่ต้องแบบว่านี่เนาะ กดฟาร์มคูณ3ไปเลยรวยรวยรวย พอตอนสรุปก็จะเป็นอย่างนี้เนาะสรุปแบบว่ามีคูณ3อะไรเงี้ย ถ้าคูณ2แสดงว่ารอบนั้นเรา drop ได้แค่ชิ้นหรือไม่ drop เลยเนาะ วิธีเช็คมันก็ประมาณนี้แหละโอเค สำหรับไอจีก็ถือว่าประมาณนี้กันเนาะก็ ประมาณแบบว่าประมาณนั้นแล้วกันโอเค เอาว่าเรามาชี้แจงหน่อยแล้วกันเนาะทำไมวันนี้ถึงมีปิดปรับปรุงอันนี้ถือว่าเป็นการโปรโมทกลุ่มเป็นในตัวเลยแล้วกันเนาะสำหรับกลุ่ม Miss Ten Girl ของคุณดีเนี่ยใครสนใจก็เข้ามากันได้เนาะเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตตัดเข้าหน้านี่หน่อยนะเป็นหน้า อันนี้ก็ถือว่าเป็นการแนะนำกลุ่มในตัวเนาะกลุ่ม Miss Ten Girl Thailand ของคุณจีเองเนาะคือหนีแยกไปตั้งกลุ่มใหม่อ่ะเพราะว่าแอดมินแม่งหายนะก็เลยหนีไปตั้งกลุ่มใหม่เนาะโอเค นี่คือเหตุผลที่เกมปิดปรับปรุงนะเพราะว่าเขาลืมกำหนด limit HP อ่ะ ดูดิไม่ตายเถอะ โทษทีต้องเซ็นเซอร์ชื่อคนโพสต์ไหมเนี่ยไม่เป็นไรหรอกมั้ง โอ้ มันแบบว่ามันเลยไปขนาดนี้เลยเหรอแม่เจ้า ปกติเกมมันจะมี limit HP ของมันเนาะว่าจะ limit แค่ประมาณ16,000 17,000อะไรเงี้ยแต่สงสัยนี่มันล้น limit ไปไกลเลยเนี่ย คือค่าพลังปกติมันจะแค่ไม่เกิน120,000หรือ130,000นะนี่มันเกินไป200,000เลยโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นเนี่ย <laughs> โอ้ limit มันไปไกลมาก มันเลยไปไกลมากจนแบบว่า สมควรแล้วโอเค ก็ถือว่าประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยว ขออนุญาตกลับเข้า Miss Ten Girl ก่อนแล้วกันเนาะ ยังไม่เปิดหรอกแต่แค่แบบว่า เปิดหน้าให้มันชื่นใจหน่อย ก็ สภาพคงแบบนี้แหละ เอาไว้ว่า stream วันนี้ขอตัดไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะอาจจะมี stream ชดเชยอีกทีก็วันพรุ่งนี้ไม่ก็วันจันทร์ละกันเนาะวันนี้ก็ <laughs> มาแค่นี้แหละมาแนะนำตัวละครได้แป๊บเดียวเกมบินซะแล้ว โอเค ก็ถือว่าประมาณนี้แล้วกันเจอกันอีกทีวันนู้นเนาะ แทบจะไม่ทันแนะนำอะไรเลยไปซะแล้วเนี่ยโอเค ถือว่าประมาณนี้แล้วกันเนาะขอปิดด้วยหน้านี้แหละไปละ